เจ็บ ฉันเจ็บ ไม่มีใครเจ็บแทนฉันเลยค่ะ เจ็บจนเหงื่อออกเลยแล้วค่ะไม่ใช่ค่ะหมอ น้ำตาหนูเองค่ะ เจ็บ ฉันเจ็บ ไม่มีใครเจ็บแทนฉันเลยค่ะ มาเล่าให้ฟัง คือเรื่องมีอยู่ว่าช่วงนี้เนี่ยปันใช้ร่างกายหนัก ถ่ายละครเพิ่งสอบเสร็จ ไปนู่นไปนี่เราเป็นคนเหมือนกับว่าไม่ค่อยให้เวลาตัวเองพักผ่อนเท่าไหร่บวกกับการที่ตัวเองเป็นคนที่นอนไม่ค่อยดีอยู่แล้ว เป็นคนไม่ได้นอนเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็2วันที่ผ่านมาเนี่ยถ่ายละครเยอะ ถ่ายละครหนักจนถึงดึก แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหเหนื่อยมากเหนื่อยมากๆ แล้ววันนี้ตื่นมาอยู่ๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเจ็บตาจังเลย เจ็บตามากๆ ตอนไปโรงพยาบาลก็คือหมอบอกว่าอะเป็นตากุ้งยิง แล้วมันก็บวม มันก็แดง หมอก็ให้ยามากิน แล้วก็ให้ยามาหยอด แล้วก็บอกว่าโอเค ลองกินยาหยอดดูนะ ยังจะไม่เจาะ เพราะว่าลองให้เวลาน้องดูเผื่อแบบน้องจะหาย ถ้าไม่หายจริงตอนเย็นกลับไปปุ๊บ ตอนบ่ายปันปันก็ไป fitting ชุดไปหาชุด เพราะว่าจริงๆแล้วพรุ่งนี้จะต้องมีไปงานอีเวนต์ ไปงานแถลงข่าว งานใหญ่ แล้วก็สักพักนึงเหมือนกับเดินๆอยู่แป๊บนึง เอ้ยมันไม่ดีขึ้นเลยประมาณสัก5 โมงมันก็เริ่มแดง เริ่มบวม แล้วก็ตุยขึ้นมาอีก สุดท้ายก็เลยกลับไปที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็โดนเจาะ แล้วคือตอนเจาะอ่ะ มันเจ็บแบบ มันเจ็บตอนที่เขาฉีดยาตลกมาก อยากให้หมอบอกเจ็บหน่อยนะคะ ฉันก็แบบโอเคโอเค เจ็บเจ็บเจ็บ แล้วตอนฉีดก็คือโอเค เจ็บจริงๆ น้ำตาเนี่ยไหลไปถึงหูเลย หมอบอกว่าโอ้โห เจ็บจนเหงื่อออกเลยแล้วค่ะ ไม่ใช่ค่ะหมอ น้ำตาหนูเองค่ะ <laughs> คือมันเจ็บมากเลย แล้วก็ตอนหลังเขาก็พลิกตาออกมาแล้วเขาก็เจาะออกไปนะคะ แล้วก็ต้องแปะแบบนี้ไว้ ก็คือ เป็นการติดเชื้อ แล้วก็อาจจะเป็นที่เราเวลาเราปัดมาสคาร่า เราติดขนตา เรากรีดอายไลเนอร์ แล้วบางทีเรากลับบ้านมา แล้วเรารีบล้าง แล้วบางทีเราล้างไม่หมดอะไรเงี้ย ก็ทุกคนนะคะ ล้างหน้าให้สะอาด แต่งตาอะไรก็ล้างให้หมด ล้างให้เกลี้ยงนะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นกุ้งยิงแบบนี้ แล้วก็ต้องมาเจ็บมาทรมานแบบนี้ แล้วอย่าลืมนะคะว่าคนที่เจ็บก็คือคุณคนเดียวค่ะ ไม่มีใครมาเจ็บกับฉันเลย ทุกคนนะคะ ล้างหน้าให้สะอาด แต่งตาอะไรก็ล้างให้หมดล้างให้เกลี้ยงนะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นกุ้งยิงแบบนี้ แล้วก็ต้องมาเจ็บมาทรมานแบบนี้ แล้วอย่าลืมนะคะว่าคนที่เจ็บก็คือคุณคนเดียวค่ะ คุณคนเดียวค่ะ ไม่มีใครมาเจ็บกับฉันเลย